แต่ว่าปลาสอยก็คือกิน กินเบาๆครับไม้นี่ปลาสอย ระแวง อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มาแล้วครับ
Got me like a Hellcat.
ครับกสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆแล้วก็ท่านผู้ชมสู้ทุกคนนะครับครับมื้อนี้ก็มาพบกับผมจ่าเทิงสายฟ้าฟิชชิ่งคือเก่าครับมื้อนี้ก็พามา หาปลาไปปิ้งครับ <laughs> สืบเนื่องด้วยทริปก่อนครับทริปที่ไปลำปาว เอาปลาหน่อยปลาขาวสอยปลาหน่อยมาปิ้งรู้สึกว่าเป็นแซ่บๆครับ <laughs> ถ้ากับตำทั่วแน่ก็คงสิแซ่บอยู่ครับมื้อนี้ก็เลยว่าสิมาหาปลาขาวสอยปลาหน่อยไปปิ้งครับว่า มันสิได้ปิ้งบ่ครับมื้อนี้กับไม้กับไม้เก่าเลยครับ ไม้น้องใหญ่ บ้านหยังก็บ้าน กุดพังเครือครับที่ใกล้ๆบ้านนี่นะครับก็เคยมาตกอยู่สองสามเทื่อก็ ยังบ่ค่อยได้ปลาปานใดครับก็มีแต่ปลาน้อยครับเอามื้อนี้ก็ โปรเจกต์ว่าสิมาหาปลาข้าวซอยไปปิ้งกับตำทั่วครับ ก็บ่รู้ว่ามันสิกินบ่ มาฮอดไม้กะโอ้ย ไม้กะ น้ำแห้งน้ำลงครับเพิ่นปล่อยน้ำโอ้ยจักสิคือบ่ครับมื้อนี้ครับกับ ไปติดตามรับชมไปลุ้นนำกันเลยดีกว่าว่ามื้อนี้สิได้ปลาไปปิ้งบ่แต่ก่อนที่ผมจะไปตกปลากะผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้าๆแล้วก็ท่านผู้ชมสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามสู่ผู้สู่คนนะครับแล้วก็ผมก็ต้องขอขอบคุณ มิตรภาพจากผู้ใหญ่ใจดีครับกับนายเยาครับนานายเยา เยา ฟิชชิ่งชาแนลครับเยานายเยาเพิ่นกะส่งทุนไอ้ คนเม่นมาให้สองดอกครับ ส่งทุนมาให้สองดอกกะสวยๆครับกะใครสนใจกะติดต่อเพิ่นไปได้เด้อครับทาง Facebook ทางอีหยังกะทางเพจ เยาฟิชชิ่งชาแนลก็ได้ครับแต่ ทุนก็ถือว่า ก็สวยๆครับไอ้ทุ่นคนเม่นครับแต่สายที่ต้องการตะกั่วได้หน่อยกินตะกั่วได้หน่อยอันนี้รับรองว่ากินตะกั่วได้หน่อยดีครับกินตะกั่วหน่อยมากครับแต่ก็มื้อนี้ก็ก็บ่ได้ใส่ครับมื้อนี้กรอบมาแล้วครับประกอบสองเจ็ดมามาฮอดน้ำแห้งก็เลยตกสองเจ็ดบ่ได้ <laughs> ก็เลยไปตกสามหกเอ้าเดี๋ยวได้ได้โอกาสตกก็สิได้ตกครับไป เดี๋ยวมันสิหมดเวลาก่อนครับไปติดตามรับชมเลยดีกว่าครับว่ามื้อนี้สิได้ปิ้งบ่ เว้าไว้กับพ่อบอเพิ่นว่าเดี๋ยวสิไปหาปลามาปิ้งว่าโอ้ยสิ ถ้าบ่ได้เมื่อปิ้งนี่จักสิว่าจังใดเนาะครับ <laughs> แถวนี้เพิ่นก็บ่มาใส่ด่างเลยบ่มาตึกแห่เลยสิได้พอได้ซื้อเอาก็ได้ <laughs> เอ้ามันต้องได้นะครับมันต้องได้สักตัวสองตัวก็ยังพอได้ปิ้งเอ้าไปติดตามรับชมครับไปลุยครับลุยตกปลาครับจวดครับจวด ครับมาตามเบิ่งครับมีอาการอยู่ครับน่าสิเป็นปลาขาวสอยแล้วครับ มีอาการอยู่ครับมีอาการอยู่เอ้า ลุ้นเบิ่งครับ ครับเบ็ดตอนนี้ก็ เบอร์น้อยสุดเบอร์ เบอร์ศูนย์เบอร์เบอร์ เบอร์ศูนย์จุดห้าครับเหลือสองเหลือสองดวงครับ หมดแล้วครับบ่ได้ซื้ออีก <laughs> แต่ว่าว่าปลาสอยก็คือกิน กินเบาๆครับไม้นี่ปลาสอย มันระแวงมั้งครับ เฮ้ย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 โอ้ มาแล้วครับ โอ้ตะเพียนใส่สวยเลยครับ บ่แม่นขาวสอยแล้วครับ บ่แม่นขาวสอยแล้วครับ ตะเพียนกับปลาเข็งครับ โอ้ บ่แม่นแล้วนี่เปิดมาสวยงามเลยครับโอ้ ตะเพียนยังสวยเลยครับ ใส่สวยเลย ว่าสิได้ว่าสิเอาอันนั้น ว่าสิเอาปลาขาวสอย อุ้ย อู้ ตะเพียนเขาก้อนเลยครับ ตะเพียนเขาก้อนเลย เออใส่ยังสวยอุ้ย ห้วย เบ็ดอันนั้นครับเบ็ด คันอ่อนเหรียญมวนอยู่ครับเหรียญมวนอยู่ครับแต่ว่าก็บ่บ่ขึ้นง่าย เอา เปิดได้อย่างสวยงามเลยครับ อีกตัวหนึ่งครับปลาเข็ง ปล่อยครับปล่อยครับปลาเข็ง สองแต้มเลยครับทีเดียว แต่ตัวนี้บ่เกี่ยวนะสิปลาเข็งกินก้อนครับ อันนี้มาไก่มาวนครับ เกี่ยว เกี่ยวเหงือกขึ้นมา <laughs> เอาบ่เป็นยัง แต้มแรกครับ ใส่สวยๆเอาแล้วเอาแล้ว มาตามตัวครับ เปิดได้แต้มได้ยัง สวยงามครับสวยงาม เปิดแต้มสวยงามเลยครับ แต่ว่าโอ้เม็ดไผ่ขึ้นเต็มเลยครับแต่ว่าปลายังแค่นั้นละ ครับวันนี้ก็เหรียญ ระยะสามหกเหรียญเป็นบาลานซ์สองต่อขอคือเก่าครับ รีบบอกไป เหยื่อกะ เหยื่อ ตกปลาสายฟ้าสูตรปลาร่วมครับสูตรขวัญใจปลาเล็กครับ จึ๊บ จึ๊บไหม มันล่มอย่างอีก จึ๊บโอ้ยโอ้ยไป ตอบแบบนี้ปลาเขาสอยแท้ครับ เอา สิได้แต้มเดียวนี่บ่มื้อนี้เหลือเวลาอยู่เหลือเวลาอยู่ก็ สามโมงกว่าสี่โมงก็ได้เมื่อแล้ว เฮ็ดเวียกต่อครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เฮ็ดบ่ได้ครับมันร้อน บรรยากาศตอนนี้ร้อนแห้งครับ เฮ็ดเวียกบ่ได้ครับแต่ตกปลาได้ครับ <laughs> ตกปลาร้อนส่ำใดก็บ่จมครับ <laughs> คันเฮ็ดเวียกมันจมโลดก็มันร้อนๆเนี่ย เอาไปใส่ล่ะ คือนิ่งล่ะ โอ้ฮ้อนครับฮ้อน กินน้ำหลายๆเด้อ ทุ่มขึ้นขึ้นละ ตึ๊บลง ไหลสวยๆ ไหลสวยๆอย่าไปเล่นยอกๆแงกๆ ไหลสวยๆไหมเฮ้ย ถอนถอนก็ตะเพียนสิครับถ้าถอน ถอนก็ตะเพียนสิครับ มาอีกแล้วครับ เพียนครับตะเพียนเลยวันนี้ มาอีกแต้มครับ ตะเพียน ปลาเล็กไส้งามๆ <laughs> อ๋อสองแต้มครับได้ปิ้งนั่นแหละครับมื้อนี้ ลงไปก็มีเหล่นอยู่ครับ อือหืออือหืออือหือ ปะ ว่าปลาขาวสวยคือ กินแบบนี้ เฮ้ยเอาบ่วะ เอาบ่วะ เอาบ่วะเฮ้ย ปลาอะไร จมเลย จมลงไป สุดดอกไปเลย ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ กินทีละครึ่งข้อเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว จะเอาก็ไม่เอา อะไรวะ อย่าให้ครึ่งข้อเด้อเว้ย ให้วัดครึ่งข้อเนี่ยนะ ตัวอะไรตัวอะไร โอ้โห ตัวอะไรวะ ตายหาแล้ว <laughs> ไพ่บึ้มเลยครับอีหยังอ่ะ มันปลาดูเข่าบ่ โอ้ย ว่าปลาใหญ่กับกินไปบ่ไปบ่มาปลาน้อยก็กินบ่ไปบ่มาครับ ตอดดิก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 นี่หน่อย เบาๆนี่ ปลาหน่อย บ่แม่นปลาหน่อยคือเป็นไพ่แบบนี้ โอ้ย ปลาใหญ่มาไหลปลาหน่อยเด้อเมื่อกี้ เอา โอ้ย อีหยังคือเป็นจังสีไผ่บุมบัมบุมบัมแสดงว่าปลาใหญ่ไหลมันเนี่ยครับเมื่อกี้ แลนชนทุน ต้องมีหยังปลา โดบกวน น่าสิมีปลาใหญ่มาไหลมันพร้อมละ หิวข้าวแล้วครับมา กินขนม ปลายังกินก็ได้ บ่ไปบ่มาอยู่ ครับมาอีกแต้มครับมาอีกแต้มโอ้ยบ่ได้กดทาย ย่ามทายแล้วกินยอกๆแงกๆครับ ตะเพียนครับตะเพียน อิหยังวะ <laughs> โอ้ คือกินลึกแท้ มาอีกแต้มครับใส่งามๆครับเอ้ยบ่ได้กดทายครับเอ้าเอ้า ย่ามบอกกดทายแล้ว มาโลด มา มา จิถอนก็ถอนมา ไม่ได้ได้ไง ครับตอนนี้ก็ยังบ่มีแต้มเพิ่มอยู่ครับโอ้ เกือบเหี่ยวครับเกือบเหี่ยว มันก็ มันกินบ่ขาดครับมันว่าปลาขาวสวยมันก็น่าจะปลาขาวสวยนะครับมันมี มีบางเทื่อมันมีเต็ด เกล็ดขึ้นมาอยู่ครับแต่มันก็กินโอ้ ปกติปลาขาวสวยมันบ่น่ากินจังซี่เลยครับ ที่ตกอยู่ข่ายตกอยู่ห้วยแองอยู่ข่ายมันก็ ตึบตับบุบบับบุบบับมันก็ดึงจมดึงจมไปเลยครับ อันนี้มันก็ตอดยิกยักยิกยักยิกยักอยู่ครับ อาการทุ่นบ่ขาดครับ ก็บ่ค่อยได้วัดดอกครับ ที่วัดไปกับวัดซื่อๆครับวัดวัด มันยังยากยังยากวัดวัดวัดเบิ้งเฉยๆครับ แต่ว่าอาการทุ่นนี่แบบขาดขาดนี่หายากครับ นี่ครับมันก็ตอดยิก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 อยู่ ก็สุดยอดมากเลยครับ สักหน่อยก็กลับแล้วครับหมดเวลาแล้ว สักหน่อยครับ อือหือก็ยังไม่ได้ โอ้ แถมอีกสักบาทก่อนนะ โอ้โหก็ยังไม่ติดปลาอะไรเนี่ย แถมอีกนะอีหยังวะครับสำหรับวันนี้ก็คงสิหมดเวลาเพียงเท่านี้ครับกะสิได้กลับไปเฮ็ดเวียกต่อครับโอ้ครับวันนี้ ว่าสิมาหาปลาขาวสอยไปปิ้งสักหน่อยโอ้บ่ได้สักตัวเลยครับป้า ขอโหดไล่อะไรครับว่าสิว่าสิ วางแผนมาแบบโอ้คิดง่ายๆกินหมูหมู <laughs> บ่แม่นหมูเลยครับบ่หมูเลยครับโอ้ยเกือบเหี่ยวเกือบเหี่ยว ดีที่มีตะเพียนมาให้ก่อนอยู่สามแต้มครับโอ้ยเกือบเหี่ยวครับเกือบเหี่ยวเอ้าบ่เป็นหยังครับถือว่าบ่เหี่ยวครับได้เมื่อเมื่อเปียงอยู่ครับสามแต้มโอ้ยเกือบตายเกือบตาย <laughs> เอ้า ก็สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้จนถึงตอนนี้จนถึงเวลานี้ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณนำครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนนะครับก็สำหรับมื้อนี้ก็คงสีลำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับว่าสิพาไปตกปลาอยู่ไสหรือพาไปเฮ็ดหยังก็เจอกันครั้งต่อไปครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ